สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรัก
อ๋อนึงร้อนร้อนร้อนกูลืมเป่า
หาซีนปะเนี่ยหา airtime ปะเนี่ย
เอ้ยลองกินเลยลองกินเลยเดี๋ยวลองกินเลย
<laughs> วางเลยวางเลย วางเลย
อุ้ยอยากอยากใส่ใส่ควันให้กูด้วยนะจะดูร้อนมาก
วันนี้ถึงคิวของ The Boyz แล้วต้องพูดก่อนว่า
ถึงคิวเดอะบอยละ
นี่นี่เริ่มเสพ The Boyz เริ่มติดแหละ
อ่าเริ่มติดแล้ว
เออ แต่อะไรอ่ะ
ผมมาเริ่มติดแล้ว
อ๋อโอเค แต่ติดเพลง Stealer นะ แต่ด้วยความที่ Stealer เราดูใน Kingdom ไปสองเวอร์ชันแล้วปะ
โอ้
เออ ก็เลยคิดว่าลองมาทาง way ที่แบบว่า คือส่วนตัวชอบ The Boyz ใน part ที่แบบดุมากกว่าแต่ทีเนี้ยจะเราจะลองมาในทางที่หวานๆน่ารักหน่อย
อืม และมึงต้องอธิบายเหตุผลเพราะว่าเพื่อนมึงคนนี้กับเพื่อนมึงคนนี้เสือกชอบเพลง ไม่ได้ชอบเพลงหวานไม่ได้ชอบเพลงแบ๊วแต่ว่าไม่ได้ชอบเพลงดุ
ชอบเอางี้ชอบเพลงฟังง่าย
เออ
เออ
ก็เลยไหนลองมาเพลงนี้ซิเพื่อเป็นการทำความรู้จัก
อ่า ในอีกมุมหนึ่งของเขาเป็นแฟ่นหนุ่มกับแฟนเด็ก
ใช ใช่อยู่แล้ว
อะอะไรอย่างนั้นดูเลยดีกว่าชื่อเพลง Bloom Bloom ค่ะไป โอ้ยจูฮักแค่ชักนายอน
จำได้แล้วเหรอ
จำได้อยู่แล้ว
두 눈 속에 blue sky 깨어나는 감 각
ยองฮุนหรือเปล่า
새롭게 설레어
แจ
ชื่ออะไรนะ
ยอนปะไม่รู้ชื่อชื่อเออ
ฮยอนแจ
잘 나가서 친구들
ใช่ปะ
อ๋อเนี่ยยองฮุน
향기 마저 두근 대 네 숨이
โอ้ย ทุกคนขอเวลาหน่อยนะคะ
พย เออพยายามจำอยู่ เควินเนี่ยเควิน
You, you 널 볼수록 커지는 설렘 You,
อ่าเควิน
완벽해 now you 나도 시작되는
เออเพลงแนวกูอยู่นะ
อุ้ยนี่คิวเมื่อกี้คิว
멜로디 네가 내 계절이 됐어 이 순간 모든 게
ชอบท่อนอะไรแบบเนี้ยชอบท่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอ้โอ้ หล่อมาก
날 세상에 터지는 불꽃
อุ้ยซอนอู
다 보여줄게
แป๊บนึงกูก็ดื่มด่ำอยู่
วายเพลงนี้ดี
น่าร
พูดั
ก
พูดตรงๆว่าเคยฟังเพลงนี้ครั้งแรก
โอ๊ยไปเลยไปค่ะไปไปค่ะไปค่ะนี่เขาแบบกูเหรอเขาดึงอ่ะ
ไปไหน
เขาดึงเมื่อกี้อะ
ใครวะ เอา
คิว
อุ้ย
싶지 않은 이유
ซอนอูน่ารักเนาะ
터질 듯 wow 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 설레어 wow wow
โอ้ยน่ารักจัง
말도 안 돼
โอ้
풍
ย
잡고 위로 슝 올라가서 풍경을
ฉันจะพุ่ง
ทะเลนน่ะ
You're my blue sky 너란 바람 분다 지금 너를 향한 순간
คนนี้ชื่อเจคอบปะ
แป๊บหนึ่ง
스며들어 내게로
<laughs> ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว
เออพยายามจำอยู่อ่ะ
อะไร
เล่นเล่นแบบเล่น
อ๋อโอเค
않아 Oh yeah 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 내 닮고 싶은 너야
หูจูยอน
เวอร์มากโอ้ ยู เอฟ โอ หนึ่ง
세상에 터지는 불꽃놀이 내게도 펼쳐줄게
จุดประทัดอะ
Blue blue pow 너와 꽃이
อ๋อชีจีไปโดน ยู เอฟ โอ โลน
คนไหนเป็นคนตีอยากเกากลับอ่ะแรงเยอะมาก
โอ๊ย
อุ้ย จูยอนยิ้ม
ว่ามากเขาไม่เคยยิ้มหรือไง
ชอบชอบพาดุไงเพิ่งเคยเห็นยิ้ม
ดูมาตั้งนานเห็นหุยเหรอ
เควินเหรอ
เออเควิน
เมื่อตอนแรกชีดอกไม้เหี่ยว เจคอบหรืออีลิกพูดคนเมื่อกี้
ไม่ใช่อีลิก หรือว่าหรือว่าใช่วะเฮ้ยจำยังจำไม่ได้อ่ะ
พยายามแล้วนะคะ
เอ็มวีน่ารักมาก feel เหมือน Russian Roulette เลย มีการ์ตูนด้วย
เออ
อุ้ย
มาแล้ว
คิวน่ารักนะเนี่ย
เออคิวตามันใสมากเลยเนาะขนาดใส่คอนแทค
เออ
เอ็มวีน่ารักมากมึง
อุ้ย
คนนี้น่ารัก มึงอะไรคนไหนดีอ่ะ
เราชอบหลายคนนะไม่เป็นไร
ของกูมันเป็นมึงมันดูหลายใจ
อุ้ยชอบจูยอน part นี้จัง
ไม่ต้องเลยค่ะหนูไม่ต้องตอนแรกหนูจะไม่ดูบอกก่อนตอนแรกมันจะไม่ดูเพราะมันบอกว่าไม่ใช่แนวมันกูบอกกูขอดู
กู แป๊บนึงกูสัมผัสได้เลยว่าคนที่เป็นแฟนคลับ The Boyz ตัวจริงถ้าเจอ เอ็ม วี นี้ มันต้องยิ่งกว่าเราอ่ะมึงเข้าใจปะ
มันต้องตาย
เออ
เนี่ยแล้วกูพูดแล้วพูด คิดถูกแล้วที่มาดูเพลงนี้เพราะว่ากูชอบแนวนี้มากคุณพี่ เลิศ
เอาจริงๆป่ะอีดอกเนี่ยก็ชอบแนวนี้แหละแต่ก็ชอบความดุแบบ
อีดอกเนี่ยเหรอจริงมึงจริงมึงเออแล้วมันแบบชอบตอแหลชอบบอกว่า
อีนัทนะเออ เออเขาก็ชอบอะไรหวานๆแหละ แล้วแบบไม่ชอบเออสร้าง character ให้ดูแรง
ไม่มีดูหรอกอะไรเงี้ย เอออะไรอย่างนั้น
ชอบอะไรแรงๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ชอบความอ่อนโยน
เออ อืม
ไม่ไม่ชอบแบบอย่างนี้ไงไม่ชอบแบวแบว
ได้ยินด้วยเหรอได้ยินเหรอเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้นินทานะ
ออกไปติดลำโพง
<laughs>
ชอบอ่ะทำไงอ่ะ
ทำยังไงก็ดูสิครับเพลงอย่างเงี้ยเออ
อ่ะไม่ต้องบอกก่อนด้วยความที่เนี่ยชอบ ชอบชอบซอนอูจากใน Kingdom ก่อน
อ่า
ต้องบอกก่อนว่าที่เริ่มดูวงเนี้ยคือ เริ่มดูเพราะว่า เห็นใน Kingdom แล้วแบบช็อตที่ชอนอูแรปที่ที่ห้อยที่ห้อยไอเนี่ย ที่ห้อยเชือกอ่ะเออ
เออห้อยห้อยเออ
อันนั้นชอบมากก็เลยไปตามดูพอไปตามดูเสร็จปุ๊บเห็นจูยอน
อืม
ก็อุ๊ยจูยอนก็ดีก็เลยไปลองดูสองคนเนี้ยก็เลยแบบ เลือกไม่ได้อะว่าแบบเอาใครอะไรเงี้ย
อืม อืม
มึงไม่ถามกูจริงเหรอว่ากูหาอะไรอยู่เนี่ย
อะไรอะ
กูหาผู้ชายคนหนึ่งที่แบบเหมือนจะเป็นผู้ชายคนที่สอง
นี่นี่รู้ว่าคนไหน
เพราะว่าผู้ชายคนแรกคือตอนไหนหรือปะตอนที่กูวู้กับอีคิมเนี่ยนะ
อันนั้นจูยอนค่ะ ไม่ได้เลยคนนี้นี่จำได้
เจ๊อย่าวีนแม่อย่าวีน
ที่ชื่ออะไรอะไรแจฮยอนฮยอนอะไรมีคนชื่อฮยอนเออ
ฮยอนแจ
คนที่แต่ติตีอ่ะ
ใช่ฮยอนแจ
ใช่ปะ ของนี่
เป็นคือตอนแรกอ่ะ
ถ้าพูดตาติมากูตีเลยนะคนไหนล่ะ อ่ะ
คุยไปก่อนคุยไปก่อน
หนึ่งเอามึงเริ่มเลย
ไม่อ่ะก็คือมึงไม่ต้องหาแล้วก็คือหาไม่เจออยู่ดีสรุปสรุปเอาเป็นว่า
สรุปเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปหาข้างนอกหรือไม่ก็ถ้ามีใครใจดีนะคะ
เออ
<laughs> มาบอกหน่อยว่าแต่ละท่อนคือใครเพราะว่าเพื่อนหนูอ่ะมึงให้โจทย์เขาไปอีกทีเผื่อเขาหาให้มึงได้มึงพูดไป
เป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อ่ะ
เสื้อสีขาวตาเล็กๆหน้าตาดีมากสำหรับนี่
เขาร้องอยู่หรือเขาแรปอยู่หรือเขาอะไรอยู่
เขาร้อง
กู
เขาร้องอยู่
คือปากเขาไม่ขยับอ่ะมันเป็นช็อตแค่เป็นเป็นคนเดียวยืนคนเดียวเออ
อ๋อเป็นช็อตแค่แบบ close up เฉยๆเอาล่ะยากชิบหาย
ใช่มันยากนี่ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงให้แบบตอนนี้ต้องไปแล้วเพราะว่าไม่รู้จะจบคลิปยังไงแล้วก็กำลังจะหาคนคนหนึ่งอยู่ตามหาคนหนึ่งอยู่
พยายามอยู่
อืม
เออแล้วก็จบคลิปไม่ได้ก็ไปตามหาก่อนนะฝากตามหาให้ด้วยไปตามหาด้วยกันปะปะ